คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to
ดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาใส่ท่ออีกแล้วนะนี่เป็นท่อสำนักนี้ไปอันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ เสื้อ msr นะครับ อะไรวะไอเสีย msr นี่ด้านหลังสวยไหม เออผมลืมสติกเกอร์ไว้เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ก่อน นี่นะเป็นแบรนด์ของตัวเนี้ยเออใครแบบอยากได้ท่อซิ่งนะก็นี่เลย msr ท่อซิ่งก็พิมพ์ตามนี้นะ msr ใช่เป็นท่อที่แบบเราสามารถสั่งได้ทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็นห้าสามหรือลูกเดิม ลูกเดิมถึงห้าสามประมาณเนี้ยเออก็สั่งได้แต่ส่วนมากเว้ยที่สั่งสั่งกันก็ไส้แข็งนะ เนี่ยตัวเนี้ยราคา ประมาณพันหกถึงพันแปดหรือพันแปดไม่รู้ประมาณนี้แหละก็จะเป็นท่อแข่งนะครับดูคอท่อก็รู้เป็นการไล่คอท่อเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น คอท่อประมาณยี่สิบแปดนะมั้งประมาณไม่รู้อะดูใกล้ๆแล้วกันไปดูใกล้ๆคอท่อก็จะเป็นท่อท่อนเดียวเนาะแล้วก็เป็นท่อดัดมาประมาณเนี้ย ใช่ส่วนตรงนี้จะเป็นคอท่อแข่งเอาไปฟังเสียงกันดีกว่าเนาะไม่รอช้าเดี๋ยวจะไปขี่ให้ดูด้วยว่าจะ แรงแค่ไหนนะเป็นท่อ ท่อซิ่งนะครับ ใช้ในเฉพาะสนามเท่านั้นก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปใส่กันเลย อันนี้ก็เป็นบักทองเผือกนะครับที่ผมไปไล่มาก็นี่น้ำมันนี่ มาดู อันนี้เป็นน้ำมันแมคโครเนาะสุดไหม เออตัวนี้ถังละครึ่งถังได้ประมาณเนี้ยเออถังนึงก็สามร้อยเนาะมีกี่ลิตรวะสิบแปดลิตรเหรอ
อือฮึ
เราเติมมาวันยี่สิบกว่าลิตรเนาะเออหกร้อยบาทนะสองถังเนี้ยคือมันได้ครึ่งนึงครึ่งนึงเว้ยเพราะว่าเพื่อนฝากถังนึงแล้วก็ถังนึงถังละสามร้อย เต็มนี่นะจะประมาณหกร้อยได้นะนี่ก็เป็นกระต่ายบินเนาะเราก็จะมาใส่ คือแบบตะมุตตะมีมากเลยแล้วก็
กระต่ายบินแล้วมันจะบินไหม
บินอยู่แล้วนี่เราเติมน้ำมันแมคโครนะครับ อะไรไม่รู้แต่อันนี้เป็นน้ำมันน้ำมันม่วงนะครับเป็น อี แปดห้า ใช่เราก็เพิ่งไล่จบเนาะ ใช่เดี๋ยวไปขี่ให้ดูว่าจะได้กี่ จี เนาะสำหรับคันนี้เพิ่งแบบทำเสร็จแล้วก็ไม่ได้ขี่เลยนะเพราะว่าไม่ได้ล้างเนาะ โอ้น้ำมันตัวเนี้ย อุ้ยภาพปัง มันเป็นน้ำมันที่แบบกดแรงนะแบบกัดแรงอ่ะหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรถือว่าสวยเหมือนเดิม เอ็ม เอส อาร์ ท่อซิ่งครับมาดูกันว่าจะเสียงลั่นขนาดไหนนะ มาดูว่าท้ายจะแรงขนาดไหนหรือต้นจัดขนาดไหนก็ไปชมกันเลยเนาะ จริงนะครับใช้ในสนามเท่านั้นมาดูฟังเสียงกันดีกว่าเนาะ เหมือนจะลวนอ่ะเออคนน่ะลวน แต่กล้องอย่าเบลอดิเอามาใกล้หน่อย มันไกลอ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นเนาะ โอเคเราไปฟังเสียงกันดีกว่าเนาะว่าท่อ เอ็ม เอส อาร์ นะหรือใครสนใจเสื้อนะก็สามารถไปสั่งได้ที่เพจ เอ็ม เอส อาร์ เนาะ พิมพ์ตามนี้เลยง่ายๆสามตัว เอ็ม เอส อาร์ โอเคฟังเสียง อย่าบอกไปแล้วก็ดูท่อด้วย อันดับแรกเว้ยในการซื้อท่อใหม่เนาะ ดูดู เดินกระแทกตุ๊บแต๊บตุ๊บแต๊บ อันดับแรกเว้ยเราต้องมายืนในไกลเนาะเพราะว่ายังไงอ่ะมันจะกระเด็นเว้ยหมายถึงมันมีใยแก้วมั้งหรืออันนี้จะเป็นท่อ ท่อสูตรของเขาอ่ะ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีก็นั่นแหละ อย่าใกล้นะครับเพราะว่าจะมีใยแก้วออกมาเนาะ ขอวอร์มเครื่องก่อนให้มันร้อนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันติดไม่ไปเนาะน้ำมันอีแปดห้า เห็นไหม อันนี้เครื่องยังไม่ร้อนครับต้องรอเครื่องร้อนไม่ค่อยขี่ได้อะเป็นน้ำมัน อี แปดห้าแบบ ต้องรอเครื่องร้อนเนาะ ค่อยเดินเสียง เห็นไหม มาดูท่อใกล้ๆเลย ดูตรงเนี้ยเห็นปลายมันไหมปลายสั่นไหมทุกคนว่า เนี่ยปลายตัวนี้นะ คือช่างบอกไว้ว่า ท่อเนี่ยตรงเนี้ย เวลาขี่แรงๆใช่ไหมเวลาเราเบิ้ลอ่ะแล้วท่อมันจะสั่นเว้ยทำให้แบบ ไอเสียมันจะแบบยิกแยกอ่ะทำให้แบบรอบมันหายเนาะเออรอบมันสะดุดอ่ะ ดังนั้นเราต้องหาที่ยึดท่อดีนะครับสำหรับรถเชงเนาะก็แนะนำเพื่อนๆนะครับใช่เป็นเกร็ดความรู้นั่นแหละเออก็มันสั่นเนาะขนาดรอบเดินเบายังสั่นขนาดเนี้ยเวลาขี่ รอบเร็วๆจะสั่นขนาดไหนก็นั่นแหละทำให้รถสะบัดได้เนาะมีผลนะตัวเนี้ยเออก็แนะนำ หาตัวนี้ดีๆนะครับที่ยึดท่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาใหม่อยู่ โอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวว้าไป สนามลองรถเนาะ ไป
สนามลองรถ
โอเคเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะเทสรถเนาะเออไปดูกันว่าท่อ เอ็ม เอส อาร์ แรงจริงไหมแล้วก็บักทองเผือกของเราเนาะก็เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่แบบ ทำสเต็ปใหม่ของอะไรวะเต้บันสวนเนาะแล้วก็เอามาไล่ใหม่ใส่แคมตัวนี้ อืมนะ แคมเชงนะเออไปดูกันว่าจะจวดขนาดไหนนะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันดีกว่าเนาะก่อนที่เราจะแบบเชงกัน นี่ท่อ เอ็ม เอส อาร์ อยู่ไกลหน่อยแล้วจะได้เห็นทั้งหมด คือผมลืมใส่สปริงเนาะไม่รู้ว่าท่อจะหลุดไหมเนาะ แต่คงไม่เป็นอุปสรรคหรอก เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนไม่ตัดนะครับเพราะว่าเราแค่มีโอกาสออกตัวแค่สองรอบ เดี๋ยวชาวบ้านด่า รอบที่หนึ่ง ถ่ายไปแล้วก็ถ่ายกลับเด้อ สองเกียร์
ถ่ายรูปไหม
สองเกียร์พอดูรอบต้น มาใกล้เลย อ๋อรู้สึกว่าเครื่องยังไม่ร้อนอ่ะเออรอบยังไม่จัดเท่าไหร่
กินน้ำมัน
รอบ หืม
กินน้ำมัน
เหม็นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมาเอาต่อรอบสองดีกว่าฮะ
โอ้ถ่ายได้ เอา
ขายได้ขายได้เหรอ
ถ่ายได้
เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะตอนออกตัว ตรงนี้รู้สึกว่าเอาดังแล้วนี่ ก็อยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ผมก็เคลือบเงามา สุดไหม โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังไงดูล้อดิ คือออกไม่ตรงไงคือล้อมันฟรีอ่ะ ผมก็ไม่อยากเบิร์นยางนะเพราะว่าดูยางหลังมันก็จะจะหมดแล้วเนาะ เออ อ่ะรอบสุดท้าย ตรงเดิมนี่แหละดูท้าย มาแล้วมาแล้วกลับบ้านเดี๋ยว พ่อลงไปขึ้นรถถ่ายต่อ โอ้จับแน่นๆเด้อน้องสาว เสียงเดินเบาอาจจะไม่โหดนะเออ แต่บอกเลยว่าหล่อจัด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test ท่อ msr มาดูอีกรอบแล้ว ทรงสวยไหมทุกคนว่า เออเดี๋ยวไปดูทรงตอนนั่งดีก่อนเนาะเผื่อแบบเมื่อกี้ใส่ stand ไงมันอาจจะทรงไม่สวยนะ ทรงก็ประมาณนี้นะ สวยไหม เดี๋ยวดูรอบๆแล้วใกล้ๆ ดูตั้งแต่ด้านหน้าไปเลย เสื้อไปด้านหลังแล้ว เออให้เป็นงานหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาจับมาเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ จับแล้ว
เมาน้ำมัน
เมาน้ำมัน ทรงก็ประมาณนี้นะครับ สวยไหม ก็ได้อยู่นะ อ้าวขอสักรอบ
เนี่ย
ครับไง
บอ
<laughs> ถ่ายทันไหมนี่ ก็เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นไหมมันเป็นรถตำรวจอะไรไม่รู้เนาะ รถคันขาวๆแต่คนด้านหลังไม่เห็นหรอกมัวแต่กลัวนะ
ออกไปยานนะ
จังจังบ่ได้หรอกมันสิล้ม มันต่ำจัดเลยนะ ดูเดี๋ยว อืม
เอาขึ้นไม่ได้นะแบบนี้
เอาก็เอาขึ้นแล้วก็เอานอนไว้อะ อ่ะ พอแล้ว ถ่ายด้านหน้านี่แหละ
รอบ รอบแรกที่เจ้าขี่กายไปค่อยคิดว่าค่อยถ่ายมีทัน
เนาะ
อืม
อืมก็
แต่รอบแรกถ่ายมีทัน
เนาะอืมไม่ทางมันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test ท่อ เออ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ ก็ฝากอุดหนุนท่อเอ็มดาวนะ เพราะว่าผมก็จัดมาสามลำแล้ว ก็ฝากติดตามร้อยยี่สิบห้าคันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสั่งกล่องโซนิกนะครับ คือแบบเขาบอกว่าแรงไงกล่องโซอ่ะ เออ กล่องโซตัวเก่าเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะแปลงยังไงเนาะ คือแบบช่างโจบอกว่าให้ใส่กล่องโซผมก็ แหละจัดมาแล้วมือสองประมาณสามร้อยนี่แหละแถวอากาศ ใช่ โอเคก็ประมาณนี้ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บๆมามาดูท่อแล้ว เอ๊ะตกใจ ก็ฝากทีมงานดร๊ากอายทุกคนนะครับ นี่มาดูนี่ เห็นรถไหม เงาไหม เออ ใครแบบอยากรถก็เงาแบบนี้นะครับ ก็นี่เลย น้ำยาดร๊ากอายนะครับ นี่มาดูใกล้ๆตัวนี้ขวดละร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีมีปลายทางให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเช็ดยางเนาะ ยางดำๆเบาะดำๆก็ตัวนี้ แล้วก็จะแถมสติ๊กเกอร์ ฟรีทุกขวดนะ ที่แบบสั่ง เงาไหม ใครแบบสนใจผ้าด้วยก็มีให้นะครับ ตัวนี้จะแถมกับตัวนี้เนาะ ส่วน